สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมลุงพลอีกแล้วนะครับ ทำลำไยแบบลดต้นทุนนะครับ หลังจากที่เราพ่นยาฆ่าช่อไปแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนนี้ บางต้น ก็ ออกยอดแล้วครับแต่บางต้นก็ยังนะครับตอนนี้ผมมาใส่น้ำ เขาว่าถ้าดีให้ใส่ปุ๋ย 4600 แต่ผมก็ไม่ใส่นะครับ เพราะเขาถึงเวลาออกยอดเขาถึงออกครับนี่ครับยอดเขาออกแล้วครับต้นที่ออก แล้วบางต้นก็กำลังจะออกนะครับผมก็เลยใส่น้ำกระตุ้นให้เขาหน่อยนะครับ อากาศตอนนี้มันร้อนและแรงและร้อนมากนะครับอากาศ มันจะร้อนผมก็เลยเปิดน้ำใส่เลยนะครับไม่มีสปริงเกอร์นะครับส่วนนี้ เมื่อก่อนผมเคยติดไปสปริงเกอร์อีกส่วนหนึ่งแล้วมันไม่ดีครับมันตันหมดครับผมขี้เกียจไปแกะ ผมก็เลยปล่อยน้ำอย่างนี้เลยนะครับสูบน้ำใส่มา ตอนนี้ทางบนอะไรผมก็ไม่ได้พ่นอะไรเลยนะครับเป็นเกือบเดือนแล้วครับ ตอนนี้เขากำลังออกยอดใหม่แล้วครับตอนนี้เห็นไหมครับ นี่ครับเพราะผมยาฆ่าแมลงผมก็ไม่ได้พ่นเลยนะครับช่วงเดือนหลังๆนี่ครับ มีรังมดแดงด้วยนะครับนี่ถ้าเราพ่นยาฆ่าแมลงมดแดงอะไรก็อยู่ไม่ได้นะครับ นี่ครับมดแดง เขาจะช่วยเรากินหนอนกินอะไรนี่ครับนี่รังเขาร้างแล้วนะครับมดแดงเนี่ย ยังมีตัวอยู่นะครับเขาย้ายกันไปหมดแล้วครับ นี่ครับในสวนดูมันแห้งแล้งนะครับเพราะอากาศมันร้อนเหลือเกิน <coughs> นี่ครับมาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเขาหาว่าผมลักใส่ปุ๋ยอย่างโน้นอย่างนี้ผมไม่ได้ใส่เลยนะครับปุ๋ยทางดิน ก็ไม่ได้ใส่นะครับ ถึงเวลาออกยอดเขาก็ถึงออกนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่แล้วผมว่าผมใส่น้ำเสร็จผมจะพ่นปุ๋ย ฉี่ไส้เดือนนะครับที่ผมเลี้ยงไว้นะครับคอยติดตามกันนะครับ ต้นทุนต่ำพอใบชุดนี้แก่ผมว่าจะเริ่ม ใส่สารแล้วนะครับ ใส่สารต้นเดือนพฤษภาแต่ตอนนี้อากาศแรงร้อนและแล้งไม่ค่อยมีใบแล้วครับตอนนี้โล่ง โล่งนะครับ นี่ครับ แต่อีกสวนนั้นผมอัดน้ำเข้าไปเต็มที่ปุ๋ยทางดินก็ไม่ได้ใส่นะครับตอนนี้เขาออกยอดหมดแล้วครับ แล้วก็ช่อที่เขาไม่ตายผมก็ไล่ตัดนะครับ แต่ส่วนนี้ผมไม่ได้ตัดนะครับปล่อยให้เขาแห้งติดอย่างนั้นเลยผมจะลองทำดูแบบ อย่างนึง <coughs> ที่ช่อเขาตายเขาก็จะแทงออกมาทางข้างนะครับยอด แล้วที่เขาไม่ตายนะครับเขายังเหลืออยู่เขาก็ เป็นหน่วยต่อไปนะครับแต่เขาไม่เจริญเติบโตอะไรเท่าไหร่ละ นี่ครับเขายอดเขากำลังแตกออกมานะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ใส่น้ำเขาก็แห้งไปเลยนะครับ ผมพยายามใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำนี่มันจะไม่ค่อยสวยนะครับช่วงนี้ ปุ๋ยยาฮอร์โมนไม่ได้พ่นเลยครับตอนนี้รักษาแบบ เลี้ยงน้ำไว้ก่อนนะครับเลี้ยงน้ำไว้ก่อนเพราะอากาศเขาร้อน ครับ เป็นบางต้นนะครับส่วนนี้ได้ออกมาแล้วสวยๆแล้วครับ แต่ใบเขาจะเล็กนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงหน้าร้อนนะครับ ครับ ร้อนมากเลยครับอากาศตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงแล้วครับแต่แดดจ้ามากเลย นี่ครับ <coughs> ไม่เจริญหูไม่เจริญตาเลยครับ จะทำนอกฤดูนะครับผม นี่ครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับคลิปผมถ่ายแล้วผมก็ลงเลยนะครับ นี่ครับส่วนที่นะเดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่เขาออกแล้ว เขาจะไม่ค่อยพร้อมกันนะครับผมก็แปลกใจ เป็นเพราะเราไม่ได้พ่น เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วย เราเลี้ยงน้ำต้นไหนที่เขามีธาตุอาหารอยู่แล้วเขาก็ออกยอดนะครับ ต้นไหนที่ไม่ค่อยมีเขาก็เริ่มสะสมไปเดี๋ยวเขาก็ออกนะครับต้นนี้ก็ยังไม่ออกนะครับแต่ผมใส่น้ำไปแล้ว นะครับต้นนี้เขาออกแล้วครับ เห็นไหมครับใบเขาเริ่มใหญ่ละตอนนี้ ใบเริ่มเขียวแล้วนะครับทำใบชุดนี้แก่ผมก็จะพ่นสารแล้วครับ ต้องรอให้ประเมินในสวนอีกนะครับ นะครับแดดเยอะ นะครับในสวนที่ผมอยู่นะครับ เขาจะออกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมา รอใบแก่ให้มันพร้อมกันทั้งสวนนะครับเดี๋ยวผมจะพ่น และในสวนผมก็มีอันนี้ก็มีไก่ด้วยนะครับผมเลี้ยงไก่ด้วย นะครับมีไก่เล็กไก่น้อยครับ เขาช่วยจับกินมดกินแมงไป นะครับโอเคครับ มาอัปเดตให้ดูกันเป็นช่วงๆถ้าออกบ่อยไปเดี๋ยวเพื่อนจะรำคาญนะครับ เดี๋ยวผมจะออก อีกครั้งนึงตอนผมจะพ่น ปุ๋ย พ่นฉี่ไส้เดือนนะครับผมจะ มาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะใส่อะไรมั่งนะครับอันนี้ที่เอามาจากแม่โจ้นะครับที่แม่โจ้ให้มาในนี้ลิตรเกือบ100นะครับปุ๋ยไส้เดือนเนี่ยครับของแม่โจ้นะครับ และตอนนี้ผมเลี้ยงที่บ้านนะครับผมก็เลยเอา ของที่บ้านมาใช้ <coughs> โอเคครับ แล้วผมจะอัปเดตการใช้ไดเครื่องซักผ้า มาฉุด เครื่องพ่นยานะครับว่าผมทำแล้วใช้มาเป็นปีแล้วครับตอนนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูพร้อมกันเลยนะครับ รอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม